นี่นะครับ โคนทุเรียนต้นนี้อายุประมาณ สิบเจ็ด ปี แล้วเขาก็ หักยอดหักไป ตอนนี้ก็เหลืออันนี้แตกขึ้นมาใหม่ และเขาก็ยังมาแตกกิ่งขึ้นมาใหม่เป็นกระโดงนะครับ ตอนนี้ก็ออกลูกติดลูกให้ผลผลิตแล้ว นะครับ ลูกของเขาเนี่ยก็อายุประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแล้วยังไม่ได้ตัดเลยนะครับ นี่ ก็ใช้ได้ทีเดียวนะครับ แต่ว่ามีใบอ่อนมา ตอนนี้ก็รอเวลาที่จะตัด อันนี้เป็นสวนทุเรียนของเพื่อนๆเขา นะครับ เพราะฉะนั้นมีต้นทุเรียนอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าต้น เอ่อยอดจะต้นหักไป แต่ว่าขอให้โคนยังอยู่เขาก็สามารถที่จะให้ผลผลิตได้นะครับ อย่างดูกิ่งนี่กิ่งหนึ่งนะหนึ่งกิ่งนะหนึ่งกิ่ง ก็ ออกลูกติดเต็มเลยนะครับ แต่ว่าต้องใช้ ไม้ไผ่มาเท้าแขนเอาไว้หน่อย กันกิ่งหัก นะครับ